จิตวิทยาสายมืดในการทำให้คนมีอีโก้เสียใจที่สุดที่ไม่มีคุณครับการที่คุณจะทำให้ใครก็ตามแต่อยากคุยกับคุณอยากตอบแชทเขาต้องเห็นว่าคุณมีองค์ประกอบสามอย่างแล้วคนจะเสียดายครับข้อที่หนึ่งครับไม่ว่าคนตอบแชทไม่ตอบแชทตอบขอผ่านไปทีคนบล็อกต่างๆพวกนี้ถ้าคุณอยากให้กลับมาเขาต้องเห็นองค์ประกอบเหล่านี้ของคุณทั้งสามข้อให้ได้เรื่องของความมั่งคั่งครับเมื่อไหร่ก็ตามแต่คือมันจะมีคนประเภทหนึ่งนะครับที่อยากให้เขากลับมากลับมารักแต่ว่าพยายามแชร์แคปชั่นอะไรก็ตามแต่ว่าว่าเดือนนี้เงินเดือนชนเดือนว่านะครับเงินเดือนเงินในบัญชีไม่มีเลยนะคือโพสต์เป็นเรื่องตลกครับแต่คุณรู้ไหมครับคนคนหนึ่งอยากกลับมาในชีวิตของคุณความรู้สึกหนึ่งที่คนอยากได้คือความมั่นคงโดยเฉพาะมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินครับ คุณรู้ไหมครับสาเหตุที่คนหย่ากันเยอะมากที่สุดในโลกใบนี้กันเลยครับ คือเรื่องของเงินคุณต้องโชว์ถึงความมั่นคงเกี่ยวกับความมั่งคั่งของตัวเองสองครับคุณต้องโชว์ว่าคุณมีความมั่นคงในการที่คุณรักตัวเองครับโชว์การพัฒนาครับคนไม่รักตัวเองมันทำอะไรบ้างครับคือการไล่ล่าคนอื่นครับคือการบังคับให้คนอื่นรักครับเรียกร้องครับเวลาคนอื่นไม่รักก็ด่าด้วยนะว่าคนอื่นเห็นแก่ตัวต่างๆพวกนี้ครับคนเราจะรักใครหรือไม่รักใครมันเป็นสิทธิ์ของเขาครับคุณจะรักใครหรือไม่รักใครมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณครับวันนี้ถ้าคนคนหนึ่งคุณอยู่แล้วคุณรู้สึกไม่มีความสุขคุณมีสิทธิ์เลือกไหมคุณมีสิทธิ์เลือกครับการที่เราพัฒนาคือมันการมันเป็นการอัพคุณค่าครับตัวเองครับการอัพคุณค่าของตัวเองมีอะไรบ้างครับคุณเคยถามไหมว่าความสุขของคุณนี่คืออะไรครับ อันที่สามครับคนมีอีโก้จะรักคุณมากๆครับคือเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพแบ่งเป็นสองโซนครับ สุขภาพกายอ่ะ กับสุขภาพจิตคนมีอีโก้เกลียดที่สุดคือพวก toxic คุณน่ะเป็นคนทำให้ฉันรู้สึกว่าไม่มีความสุขคุณเป็นคนทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่สบายใจคุณเป็นคนทำให้ฉันเสียความรู้สึกคุณเป็นคนทำให้ฉัน fail ทำไมคุณไม่ทำอย่างนั้นทำไมคุณไม่ทำอย่างนี้เรียกร้องทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาต้องรับผิดชอบความสุขของเราเองทั้งทั้งที่ตัวเราเองทุกคนมันต้องรับผิดชอบความสุขของตัวเองไม่ใช่ให้คนอื่นมารับผิดชอบคนมีอีโก้เกลียดที่สุด มันจะมีสิบคำพูดเลยแหละคนมีอีโก้เกลียดครับเพราะเนี่ยถ้าวันนี้คุณสงสัยว่าเนี่ยคุยกับเขาแล้วทำไมมันยังจูนกันไม่ติดคุยด้วยแล้วมันคุยกับเราน้อยจังเลยคุยกับมันแล้วมันเอ่อตอบมาสั้นๆอืมครับกินแล้วนอนแล้วต่างๆพวกนี้เป็นเพราะคุณใช้คำพูดผิดหนึ่งในสิบคำพูดนี้ครับแล้วมันทำให้คนไม่อยากคุยกับคุณครับเพราะคุณใช้คำพูดผิดครับให้พิมพ์ว่าอีโก้เกลียดครับ แล้วเดี๋ยวบอทจะส่งให้กับคุณทั้งสิบการพูดเลยครับ